ห้า เหตุผลที่ทำไมลิงชิมแปนซีถึงมีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด หนึ่ง มีบรรพบุรุษร่วมกับมนุษย์ ชิมแปนซีและมนุษย์มีบรรพบุรุษร่วมกันเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านปีก่อน หลังจากแยกสายวิวัฒนาการกันไป มนุษย์และชิมแปนซีก็ยังคงมีโครงสร้างร่างกาย พฤติกรรม และพันธุกรรมที่คล้ายกัน สอง โครงสร้างทางพันธุกรรมใกล้เคียงกัน ดี เอ็น เอ ของชิมแปนซีเหมือนกับมนุษย์มากถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยีนที่เกี่ยวกับสมอง ความรู้สึกนึกคิด และระบบภูมิคุ้มกัน ก็มีโครงสร้างใกล้เคียงกัน สาม พฤติกรรมซับซ้อนและใช้เครื่องมือ ชิมแปนซีสามารถใช้กิ่งไม้หาปลวก ใช้ใบไม้ตักน้ำ ใช้หินทุบผลไม้ และอื่นๆ แสดงพฤติกรรมเรียนรู้เลียนแบบมีอารมณ์ เช่นดีใจ โกรธ กลัว และเสียใจ สี่ การสื่อสาร สามารถเรียนรู้ภาษามือและสัญลักษณ์บางอย่างใช้เสียง น้ำเสียง ท่าทาง และการสัมผัสเพื่อสื่อสารกับกันและกัน ห้า โครงสร้างร่างกาย มีกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ เช่น นิ้วมือที่สามารถหยิบจับได้อย่างแม่นยำ เดินสี่ขาเป็นหลัก แต่สามารถยืนและเดินสองขาในช่วงสั้นๆ ฝากกดถูกใจและกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ